ทะเลทราย การแสวงหาความรอบรู้ ฝนเพียงน้อยนิดที่ตกลงมาบนทะเลทรายที่แห้งผากของอิหร่าน ทำให้เกิดภาพที่งดงามต่อสายตา มันคือสัญญาณที่บอกให้รู้ว่า ฤดูใบไม้ร่วงมาถึงทะเลทรายแห่งนี้แล้ว เมื่อฤดูใบไม้ร่วงมาเยือน ชนเผ่าเร่ร่อนจะย้ายจากทุ่งเลี้ยงสัตว์ซึ่งเป็นบ้านสำหรับฤดูร้อนไปสู่ที่ที่อุ่นกว่าและพาปศุสัตว์ของพวกเขาไปด้วย เด็กชายที่เราพบเคลื่อนย้ายแกะนับร้อยตัวเพียงลำพัง พร้อมเป่าขลุ่ยที่ทำเองอย่างสบายใจ ผู้หญิงและเด็กที่ช่วยกันแบกเต็นท์และของใช้ในบ้านใช้อีกเส้นทางหนึ่งแยกจากพวกผู้ชาย และฝูงปศุสัตว์เด็กผู้ชายบอกว่าเขาเดินเป็นระยะทางสองร้อยกิโลเมตรใช้เวลาทั้งอาทิตย์แต่เขาต้องเดินอีกห้าวันก่อนถึงสารักติดชายแดนสหภาพโซเวียตซึ่งจะเป็นบ้านในฤดูร้อนของเขา ถึงเวลาดื่มชาของชนเผ่าเร่ร่อน หลังจากต้อนแกะไปไว้ริมน้ำแล้วพวกเขาก็รวบรวมหญ้าแห้งมาก่อไฟและชงชากัน ระหว่างดื่มชาพวกเขาคุยกันเรื่องแกะสิบตัวที่ตายไปในปีนี้เพราะโรคระบาด
یک چای بخور. یک چای بخور. یک چای بخور. به چی بخور؟ فقط به نمایش اسب تو.
ในหมู่บ้านของพวกเขาหญ้าไม่ค่อยขึ้นและแกะจะผอมมาก พวกเขาจึงต้องต้อนไปขายในเมืองด้วยราคาถูกๆ แกะเป็นสมบัติที่มีค่ามากของชนเผ่าเร่ร่อนที่มีชีวิตอยู่กลางทะเลทราย พวกเขาบอกได้ว่าแกะตัวไหนเป็นของเขาไม่ว่าจะอยู่ปะปนกันยังไงก็ตาม หลังดื่มชาก็เป็นเวลานอนพัก เสื้อรูปทรงแปลกๆนี้เรียกว่านาแมท ซึ่งก็คือถุงนอนของชนเผ่าเร่ร่อนนั่นเองครับ ทำจากผ้าสักหลาดขนแกะมีประสิทธิภาพในการป้องกันแสงแดดที่ร้อนจัด ในทะเลทรายและความหนาวเย็นในฤดูหนาว จำนวนชนเผ่าเร่ร่อนในอิหร่านอยู่ระหว่าง สองถึงสี่ ล้านคน แต่ค่อยๆลดลง เนื่องจากชนเผ่าเร่ร่อนเลือกที่จะไปตั้งรกรากในเมืองมากขึ้นทุกที เส้นเลือดใหญ่ของเส้นทางสายไหมเคยผ่านด้านเหนือของทะเลทรายคาเวียร์ทั้งตอนเหนือของอิหร่าน ถนนสายนี้ซึ่งก็จะเรียกว่าเส้นทางสายเหนือของอิหร่าน ทอดยาวระยะทาง สามพันห้าร้อย กิโลเมตรผ่านเทือกเขาอัลบอสและไปสิ้นสุดที่อิสฟาฮานเมืองหลวงเก่าของอิหร่าน เส้นทางสายไหมซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นเส้นทางของกองคาราวานพร้อมอูฐและลา กลายเป็นถนนลาดยางกลางทะเลทรายไปแล้ว
شیرین‌تر از ترسم جان من نخواهید. ای داد بیداد، هزار ای فکر مردی آدمی زاد. آ خداوند تا مرا کن موی دلبر، الله زنم حلقه به دور روی دلبر. ای خداوند تا مرا کن یک ملنگی، دم دم زنم به کوی دلبر.
ซากของโรงแรมสำหรับนักเดินทางซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นที่พักของกองคาราวานจะพบได้แถวไฮเวย์เก่าครับ โรงแรมนี้สร้างขึ้นในศตวรรษที่ สิบสอง และเชื่อกันว่าใหญ่ที่สุดในอิหร่าน กำแพงห้องและหลังคาพังหมดแล้ว แต่กำแพงด้านนอกและประตูสร้างโดยอิฐยังคงสภาพเดิม ทำให้เรานึกถึงความเจริญรุ่งเรืองของสมัยนั้น โรงสำหรับเก็บปศุสัตว์อยู่ใกล้ทางเข้า ยากมากที่พ่อค้าในทะเลทรายจะบรรลุจุดหมายในการเดินทางโดยไม่พบกับความยากลำบาก นอกเหนือจากอาหารและน้ำดื่มที่หายากแล้วยังมีโจรผู้ร้ายที่คอยรังควาน บ่อยครั้งที่ปล้นสินค้าที่มีราคาและถึงขนาดเอาชีวิต อาจเป็นเพราะต้องการปลอบขวัญนักเดินทางที่เหนื่อยล้า ผนังห้องจึงประดับประดาด้วยภาพนูนที่มีรูปแบบต่างๆกัน กษัตริย์ของอิหร่านในสมัยโบราณสร้างโรงแรมประเภทนี้ไว้ตามส่วนต่างๆของเมือง เป็นส่วนหนึ่งของความพยายามที่จะปกป้องและส่งเสริมการค้าขาย นี่คือที่อยู่อาศัยในฤดูร้อนของชนเผ่าเร่ร่อนในหมู่บ้านชาฟีอาบัด ประชากรของภูมิภาคนี้อาศัยอยู่ในบ้านดิน หลังคาเป็นรูปโดมเรียกกันว่าชาวคูชานเคิร์ด ทั้งเผ่าเป็นพวกเร่ร่อนจนกระทั่งเมื่อสิบปีก่อน วันที่เรามาเยือนเกือบทุกคนออกไปรวมกันอยู่ที่จัตุรัสของหมู่บ้าน วันนี้เผอิญเป็นวันสำคัญที่สุดของชาวมุสลิมในอิหร่านเรียกว่าวันอสุรอ หมายถึงวันพลีชีพเพื่อเพื่อนมนุษย์สำหรับชาวมุสลิมนิกายชีอะห์ พันสามร้อยปีก่อนในสมัยศตวรรษที่เจ็ดโลกของชาวมุสลิมแบ่งออกเป็นสองนิกายใหญ่ๆ นิกายชีอะห์ซึ่งมีฐานอยู่ในอิหร่านทุกวันนี้และนิกายซุนนีประกอบด้วยชาวอาหรับเป็นส่วนใหญ่ ท่ามกลางการขัดแย้งของนิกายทั้งสอง ฮุสเซนบุตรชายของอาลีซึ่งเป็นญาติกับประกาศกโมฮัมเหม็ดผู้นำศาสนาอิสลาม ถูกฝ่ายนิกายซุนนีฆ่าตายเมื่อวันที่สิบตุลาคมปีหกร้อยแปดสิบที่คาบาลา ทุกวันนี้ชาวอิสลามทั่วโลกยกย่องฮุสเซนว่าเป็นผู้นำสูงสุดของนิกายชีอะห์ ที่จัตุรัสของหมู่บ้านผู้นำศาสนากำลังถ่ายทอดเรื่องราวของการเสียสละชีวิตของฮุสเซนต่อชาวบ้านเพื่อนและสหาย ฮุสเซนของเราต่อสู้อย่างกล้าหาญเขามีคนไปด้วยเพียงเจ็ดสิบสองคนต้องตายด้วยน้ำมือของทหารนับพัน อาลีอัสกาลูกชายที่น่าสงสารของฮุสเซนถูกทิ้งไว้เพียงลำพังไม่มีน้ำดื่ม เขาระหกระเหินไปในทะเลทรายที่น่าสะพรึงกลัวก่อนถูกสังหาร วันที่แสนโศกเศร้านี้เรียกว่าวันอสุรอ และทุกปีชาวอิหร่านถือเป็นประเพณีที่ต้องจัดพิธีทางศาสนาด้วยการหลั่งน้ำตาให้กับการเสียสละของฮุสเซนผู้นำของเขา ชาวเมืองทุบร่างกายตนเอง เพื่อมีส่วนร่วมในความเจ็บปวดที่ผู้ยอมเสียสละชีวิตของเขาประสบมาแล้ว และเพื่อเป็นการระลึกถึงความโทมนัสและความโกรธแค้นด้วย มาชาดซึ่งอยู่ติดกับชาฟีอาบัดเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดเป็นที่สามของอิหร่านเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของนิกายชีอะห์ ธงดำถูกชักขึ้นเพื่อแสดงความโศกเศร้าในการจากไปของฮุสเซนโบกสะบัดอยู่เหนือมัสยิด ในวันอสุรอทั่วทั้งอิหร่านเต็มไปด้วยความตื่นเต้น มาชาดเป็นเมืองที่ขุดพบหลุมศพของอาลีเรซาผู้นำนิกายชีอะห์คนที่แปด แน่นอนมาชาดคือศูนย์กลางของผู้ที่มีศรัทธาแรงกล้าในศาสนา เหล่าผู้ศรัทธาเดินขบวนมาตามถนนแต่ละคนตะโกนชื่อฮุสเซนจุดหมายปลายทางของการเดินขบวนคือที่เก็บศพของอาลีเรซา สงครามระหว่างอิหร่านและอิรักก่อให้เกิดการบาดเจ็บล้มตายเป็นจำนวนมาก ดังนั้นในวันแห่งการพลีชีพนี้ความโศกเศร้าและความโกรธแค้นดูเหมือนจะรุนแรงกว่าแต่ก่อน ไม่มีใครได้รับอนุญาตให้เข้าไปในที่เก็บศพของอาลีเรซา ชาวเมืองมาเยี่ยมคารวะด้วยการแตะหรือจูบกำแพงเพื่อขอพร จากมาชาติเราออกเดินทางไปตามถนนเลียบเทือกเขาอาร์บอส แถบนี้มีแต่ความเวิ้งว้างไม่รู้จบ ทำให้เรานึกถึงทะเลทรายโกบีที่เราผ่าน ระหว่างการเดินทางสู่เส้นทางสายไหมของจีน กลางความเวิ้งว้างนั้นมีอูฐอยู่ฝูงหนึ่ง เมื่อเข้าไปดูใกล้ๆจึงเห็นว่ามีอูฐสองโหนกปะปนอยู่กับอูฐโหนกเดียวด้วยครับ อูฐในทะเลทรายทาคลามากันของจีนตัวจะเล็กและเชื่องมีสองโหนก นี่เป็นครั้งแรกที่เราพบอูฐสองโหนกตั้งแต่ข้ามเทือกเขาพาเมียมา เชิงเขาอัลบอสมีเมืองชื่อกอแกน ว่ากันว่าชาวเมืองส่วนใหญ่ซึ่งเป็นพวกเทิร์กแมนนั้นสืบเชื้อสายมาจากตุรกี ทุกวันยกเว้นวันศุกร์ จะมีการขายพรมกันตามถนน ชาวเทิร์กแมนสวมหมวกตุรกีสีดำนำพรมมาขาย พรมที่นำมาขายกันที่นี่เป็นแบบเรียบง่าย ใช้ด้ายสีแดงเป็นจำนวนมาก และอุ่นมากด้วย ผู้ซื้อจะตรวจดูขนาด แบบและสีของพรมและต่อรองราคากับผู้ขาย พวกเขาจะจับมือกันขณะถือเงินอยู่ในมือ การซื้อขายเป็นอันเรียบร้อย ราคาตั้งแต่สองร้อยเหรียญสำหรับพรมผืนเล็ก ไปจนถึงพันเหรียญสำหรับพรมผืนใหญ่ ห่างจากตลาดขายพรมไปพอประมาณกำลังจะมีการขายพรมกันอีกหนึ่งรอบครับ ผู้หญิงนำพรมที่เธอทอเองมาขายกับพ่อค้า พ่อค้าพรมพยายามกดราคาพรมที่ผู้หญิงนำมาขาย
Bolýar, biraz biraz görsen oşda.
พ่อค้ารีบนำพรมกลับมาขายที่ตลาด ด้วยราคาเกือบสองเท่าของที่ซื้อมา ประเพณีของคนบนเส้นทางสายไหม ยังคงมีอยู่ในหมู่พ่อค้าเจ้าเล่ห์เหล่านี้ เทิร์กเมนซึ่งครั้งหนึ่งเคยปกครองเอเชียกลางนั้นได้ชื่อว่าเป็นพวกที่มีความกล้าหาญ ปัจจุบันพวกเขาไม่เพียงแต่อาศัยอยู่ตามเชิงเขาอัลบอสของอิหร่าน แต่ยังอยู่ในสาธารณรัฐเทิร์กเมนซึ่งพวกเขาก่อตั้งขึ้นเองในเอเชียกลางในรัสเซียด้วย เทือกเขาอัลบอสทอดยาวจากตะวันออกไปตะวันตกของอิหร่านตอนเหนือ เทือกเขานี้เองที่กั้นอากาศชื้นจากทะเลแคสเปียนไม่ให้เข้าสู่อิหร่าน และแบ่งประเทศนี้ออกเป็นบริเวณเพาะปลูก และบริเวณทะเลทรายอันแห้งแล้ง ดามามันเป็นยอดเขาที่สูงที่สุดของเทือกเขาอาบอส ทางที่แคบและคดเคี้ยวในเทือกเขาอาบอสนี้ชนต่างชาติหลายเชื้อชาติเคยใช้เป็นเส้นทางเข้าโจมตีอิหร่านหลายครั้งแล้ว ฮูลากูข่านหลานชายของเจงกิสข่านและกองทัพมองโกเลีย ตอน